สวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้เซียงยาพาเลาะก็มีแนวทางครับ จากเมืองเกาหลีแหละครับ เลขหลานสาวเนาะครับเนาะ บ่ฟ้าวด่วนๆ นะครับเด้อ ครับ จับเบิ่งครับลอตเตอรี่ครับ ทันอยู่ดอกเนาะ ครับ ลอตเตอรี่เนาะ ครับ นี่เป็นเลขงวดประจำวันที่ 16 นะครับเด้อ วันที่ 16 มิถุนา 66 แล้วครับ เลขหลานสาวเมืองนอกครับ เลขหลานสาวเกาหลีครับ เลขเด็ดเลขดีมาตลอดนะครับ ของหลานสาวเนาะครับ หลานสาวเมืองนอกครับ เพิ่นก็เข้า งวดที่แล้วก็เข้านะครับเนาะ งวดที่แล้วเข้าครับ งวดที่แล้วเข้า 9009 แล้วครับ ครับ งวดนี้ก็ตามต่อเนาะครับเนาะ เป็นงวดของวันที่ 16 ครับ งวดวันที่ 1 ก็ผ่านมาแล้ว งวดวันที่ 16 เนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขของหลานสาวเมืองเกาหลีนะครับเด้อ ครับ เลขหลานสาวเมืองเกาหลีครับ เมืองนอกนะครับเนาะ ครับ เพิ่นให้วิ่งบนมากะวิ่ง 3 วิ่ง 3 กับ 2 เนาะครับเนาะ วิ่ง 3 กับ 2 อันนี้เป็นเลขครับ กะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ กะเพราะว่ามันจ่อแล้วเนาะครับเนาะ ครับ เชียงยาพาเลาะก็ได้มาออกคลิปให้เอฟซีเบิ่ง เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางของหลานสาวเนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อ ครับ กดไลค์กดแชร์เชียงยานำครับ กดติดตามนำครับเด้อ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางครับ ของหลานสาวครับ เพื่อเป็นกำลังใจนำนะครับ ครับ ให้เชียงยาพาเลาะสู้ต่อไปครับ หาเลขดีๆ เด็ดๆ มาให้เอฟซีเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อ ครับ ก็ผู้ใดมักก็จัด ผู้ใดขัดก็ผ่านนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ครับ หลานสาวเมืองนอกครับ เมืองเกาหลีครับ วิ่งบน วิ่งบนกับ 3 กับ 2 นะครับเด้อ ครับ วิ่งล่าง สำหรับวิ่งล่างกับ 0 ครับ 0 ตัวเดียวโคโลครับ 0 ตัวเดียวครับ งวดนี้ เลขวิ่งเพิ่นเข้าตลอดเด้อครับเด้อ อย่าลืมครับ เลขวิ่งจับเอา บ่มักได้ในชุดนี้ หรือว่าในวงกลมนี้ก็จับเอา จับหน้าจับหลัง เลขเพิ่นก็บ่หลายตัวครับ อันนี้ถือว่าเลขเด็ดเลขดีมาตลอดเด้อครับ ของหลานสาวเมืองนอกครับ เลขด่วนเลขฟ้าวแล้วครับ จัดให้ด่วนๆ เลยครับ ครับ เพื่อสิบ่ทันเนาะครับเนาะ ครับ วิ่งบนเพิ่นก็ให้ 3 กับ 2 เนาะครับเนาะ วิ่งบน 3 2 จับคู่มาให้ก็มีทั้งหมดก็เลขสองตัวก็สี่คู่เนาะ สี่ตัวเนาะครับ สี่ตัว ก็เลขสามตัวก็มีอยู่สามคู่ครับ สำหรับเลขบนเด้อครับเด้อ ครับ 31 29 32 20 ครับ ครับ 20 เด้อ ครับ 20 29 31 32 ครับ 31 กับ 32 เนาะครับ สำหรับเลขล่างนะครับ สำหรับเลขล่างก็เพิ่นให้วิ่ง 0 มาตัวเดียวเนาะ เพิ่นให้วิ่ง 0 มาตัวเดียวครับ ก็บ่มีหยังมากมายครับ สำหรับ 0 เนาะ ก็ให้ 30 70 90 ล่ะครับ เพิ่นเน้นมาให้ก็ 70 ครับ วงกลมมาให้ 70 ครับ 70 ครับ จับเบิ่งครับ จับเบิ่งครับ มักแนวใด มักตัวใดครับ สำหรับเลขสามตัวครับ เลขสามตัวของเพิ่นก็มีเนาะครับเนาะ สามคู่ครับ เลขสามตัวครับ สำหรับเลขสามตัวก็ 513 429 302 เด้อครับเด้อ ครับ เลขสามตัวของเพิ่นครับ เพิ่นเน้นมาให้ วงกลมมาให้ก็ 302 ครับ 302 เด้อ ครับ อันนี้สำหรับวันที่ 16 มิถุนาครับ หลานสาวเด้อครับเด้อ ครับ ด่วน รีบๆ ครับ รีบฟ้าวเนาะครับเนาะ ครับ เชียงยาก็ได้มาลงคลิปให้ เพิ่นหัวตะส่งมาให้ครับมื้อนี้ ก็หว่างได้หั่นล่ะครับ ครับ อันนี้เพิ่นส่งมาให้เนาะ เป็นตัวเลขครับ เพิ่นอยู่เมืองเกาหลีพุ้นล่ะครับ ครับ ครับ 70 เด้อครับเด้อ ครับ เพิ่นวงกลมมาให้ล่าง แต่ว่าสำหรับบนน่ะ เพิ่นบ่ได้วงกลมมาให้เนาะครับ เพิ่นบ่ได้เน้นบนเนาะครับเนาะ ครับ ก็สิเน้นไปทางเลขสามตัวพุ้นล่ะครับ 429 512 ครับ เพิ่นก็เน้นให้เลขสามตัว 302 ครับ เลขสามตัว 302 302 เด้อครับเด้อ ครับ เอฟซีก็จับเอาครับ มักก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ก็เลขก็งามอยู่ครับ ครับ งามอยู่ครับ สำหรับเลขหลานสาวเนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้ามา เพิ่นเข้ามาอยู่นี่ประมาณจัก ว่ามัน 20 งวด 20 งวด 30 งวดก็ว่าได้ครับ ครับ เพิ่นเข้ามาปีกายนี่ครับ ปีกายมันเข้าตลอดนะครับเด้อ เลขเกาหลีครับ เลขชุดนี่ครับ ก็ได้สู้ได้หันกันมาตลอดนะครับ ครับ สำหรับเลขเกาหลีหลานสาวนะครับเด้อ ครับ ครับผู้ใดกดติดตามนำเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เชียงยาพาเลาะก็ขอให้ FC โชคๆมันๆเด้อครับเด้อเฮงๆปังๆครับสำหรับงวดนี้ครับ เชียงยาก็ภาวนาขอให้ FC ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ